สวัสดีครับวันนี้มาทำป้าย ติดพวงหรีดนะครับของกลุ่มนิเทศนะครับ อันนี้แนะนำเลยครับร้าน แดงดอกไม้นะครับ ที่อำเภอแม่ริมนะครับ ตรงข้ามโรงเรียนบ้านริมใต้นะครับ ฝีมือล้วนๆนะครับ ป้าเขาเก่งมากนะครับ ใช้พู่กันจิ้มสีนะครับ พร้อมบรรเลง ฝีมือจริงๆนะครับกระบี่มือหนึ่งจริงๆเลยนะครับ ไม่ต้องล่างอะไรเลยนะครับใช้พู่กันจิ้มสี แล้วก็ เขียนตัวอักษร เขาเรียกว่าปากกาเออเออไม่ใช่ปากกาเป็นพู่กันเนาะพู่กันปากตัดนะครับ สวยๆมากนะครับ ฝีมือจริงๆเลยนะครับ ยอมรับจริงๆนะครับ ไม่มีกันล่างนะครับนะครับ รวดเร็วทันใจครับ สวัสดีครับ ก็สวยงามมากนะครับ ฝีมือล้วนๆนะครับ ตอนแรกป้าถามว่าจะเขียนหรือว่าจะปริ้นเอา หรือว่าเอาเขียนดีกว่านะครับ ลองดูฝีมือสวยมากเลยนะครับ อ่าเขียนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเอากากเพชรนะครับเตรียมกากเพชรนี่กากเพชร ใส่ไปเลยนะครับ ระยิบระยับนะครับ เรียบร้อยนะครับสวยมากเลยนะครับแนะนำเลยครับร้านแดงดอกไม้นะครับอำเภอแม่ริม